เทศบาลตำบลแม่ยวม ขอเสนอข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านศิลปวัฒนธรรม เรื่อง การเล่นเตหน่าของชาวบ้านห้วยโผ หมู่ที่ หก ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เตหน่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดของชาวกะเหรี่ยง อาศัยอยู่ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ลักษณะ คอยาวโค้งงอคล้ายพิณของพม่า มีหกสายทำจากโลหะ ยึดติดกับลูกบิดพาดจากคอพิณมาถึงลำตัว สายมีความสั้นยาวไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดระดับเสียงที่แตกต่างกัน ดีดด้วยนิ้ว ตัวพิณเป็นกล่องด้านในกลวงเป็นกระพุ้งเสียง ทำจากวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น ไม้สักทอง กะลา การใช้งาน ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ประกอบในพิธีกรรมสำคัญต่างๆ บรรเลงอย่างเดียว หรือประกอบการขับร้อง ความพิเศษ เตหน่าเป็นเครื่องดนตรีที่สืบทอดกันมายาวนาน สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง เสียงเตหน่ามีความไพเราะละมุนละไม เตหน่าเป็นเครื่องดนตรีเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยง ตัวอย่างเพลงเตหน่า เพลงรัก เพลงบรรเลง และเพลงที่เล่าถึงการใช้ชีวิต เชิญรับฟังได้ ณ บัดนี้ค่ะ
โดทอตาอีเมดีเล ทอทอตาอีเมดีเล ลอมบานอเกตาดูด้วยจอ เมเสญาลา อาคอที่จอเตเล ดูทอตา อี เมดีเลทอทอตา ลาอีเมดีเลดูทอตาอีนาดูเล ทอทอตาอีนาดูเล ลอมบานอเวตาดูด้วยจอ อเมเสญาลา คอที่จอเตเล ลาดูทอตาคี คีโมอาเมทอทอเต คี ลาคีปา เม ดูทอตาอีนาดูแล ทอทอตาอีนาดูแล ลอมบานอเก ตาดูเดจอ เมเสยาลา คอที่จอเต เล ละจีลอลา ที ทีโยเม เควจีทอเล โพ ลาโคคาตาเพ ดูทอตาอีนาดูแล ทอทอ ทอทอตาอีนาดูแล ลอบานอเกตาดูเดจอ เมเสยาลาคาโคที่จอเต เล